คำเตือน คลิปนี้จะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ้าวกราบสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้เรามาอยู่ในค่ายเกม PLAYSTAR กันอีกแล้วนะครับเกมชื่อว่า Giant Shark นะครับ Megalodon เป็นเกมดำน้ำไปหาขุมทรัพย์จริงๆนะครับอ้าวนี่คือวิธีการเล่นนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวเกมนี้ครับอ้าว เงินลงทุนผมมีอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับเกมนี้ผมได้กำไรมาผมก็จะเลิกเล่นนะครับ นี่วิธีการเล่นครับ ท่านผู้ชมต้องสังเกตด้วยนะครับฝั่งด้านซ้ายจะเป็นสมบัติใหญ่ๆนะครับอ่าเราต้องคอยดูนะครับ ว่าเราจะได้ไหม อุ้ยปลาปิเรนย่ามาแล้วนะครับจังหวะนี้ อืม จึ๊บก็อย่าลืมเข้ามาเล่นเว็บ แอล เอส เอ็ม เก้าสิบเก้า นะครับเว็บนี้ดีการันตีเรื่องเงินนะครับสามารถฝากถอนได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยระบบฝากถอน auto ภายใน ห้า วิครับไม่ก็ add ไลน์ที่ แอท แอล เอส เอ็ม จี โอ เอ แอล ได้นะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมต้องเล่นนะครับอุ้ย โคตรใหญ่อ่ะมันมาแล้วมันมาแล้วหนีก็หนีไม่รอดโอ้ยเสียดายตังเลย ไม่อยากจะเป็นปลาที่ไม่นะครับ เพราะไม่อยากถูกเธอทอดทิ้ง <laughs> อะไรครับเนี่ย ก็อย่าลืมเข้ามาเล่นแบบ แอล เอส เอ็ม เก้าสิบเก้า โอ้โหปลาปิรินย่ามาครับแม่งมีปลาปิรินย่าด้วยนะ จึ๊บ อืม อุ้ยขึ้นมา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 สองตัวขึ้นมาขึ้นมาตัวนึงโอ้ยไม่ขึ้นตอนนี้ผมก็เหลืออยู่สี่ร้อยยี่สิบสองอุ้ยขึ้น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 มาได้กี่บาทได้กี่บาทได้กี่บาทโอ้เดี๋ยวมาร้อยยี่สิบบาทนะครับท่านผู้ชมโอ้ย อันนี้เอาเบ็ดที่ยี่สิบบาทโอ้โหปลาปิรินย่ามาอีกแล้ว จึ๊บจึ๊บ อุ้ยขึ้นขึ้นมาขึ้นมา สวยครับหีบสมบัติโอ้ยได้มาสามร้อยบาทนะครับท่านผู้ชมตอนนี้มีอยู่แล้วหกร้อยเจ็ดสิบแปดบาทกันแล้วนะครับก็สังเกตนะครับวิธีการเล่นนะผมบอกไปแล้วเบื้องต้น ก็คือ เราสังเกตจากเรือนะครับอืมเรือถ้าเรือมันมาฝั่งซ้ายเนี่ยเราก็จะได้สมบัติ หีบทองนะครับ หีบทองหีบทองใหญ่ที่สุดนะครับอ๋อก็เราก็จะได้แจ็คพอตนะครับก็อย่าลืมเข้าไปเล่นนะครับเกมนี้คุ้มจริงๆนะท่านผู้ชมโอ้ปลาปิรินย่ามาแล้วครับมันเป็นปลาไม่ดีนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า ปลาปิรันยา มันลันย่าท่านผู้ชม อะไรครับเนี่ย ขึ้นมาขึ้นมาอีกตัวนึงเนี่ยโอ้ยหีบทองมาสองอันแล้ว ขึ้นมาอีกขึ้นโอ้ยโดนกัด ไม่ไม่กัดตัวอื่นวะโอ้ยหัวร้อนตอนนี้ผมจะเริ่มชักหงุดหงิดนิดหน่อยนะ ได้หีบสมบัติเล็กแล้วโอ้ปลาปิรันยามาอีกแล้ว ตอนนี้ผมล่อปรับเป็ดไปที่ยี่สิบบาทนะมันต้องได้แจ็คพอตบ้างเถอะ โอกาสเปอร์เซ็นต์ที่เราได้นะประมาณแค่สิบเปอร์เซ็นต์นะท่านผู้ชม สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาขึ้นมาตัวหนึ่งขึ้นมาอีก ขึ้นขึ้น อุ้ย อุ้ยขึ้นขึ้นแล้วขึ้นแล้วท่านผู้ชมท่านผู้ชมท่านผู้ชมลงทุนไปยี่สิบบาทได้มาหนึ่งพันบาทโอ้ โหตอนนี้ก็มีอยู่หนึ่งพัน สองร้อยเก้าสิบบาทกันแล้วนะครับโอ้เกมนี้มันจริงๆก็อย่าลืมเข้าไปเล่นด้วยล่ะครับ ค่ายเกม PLAYSTAR นะครับ ปาปีน่ามานะครับ โอ้ยยิงจนเหนื่อยครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมเข้ามาเล่นเว็บ LSM เก้าสิบเก้า นะครับเว็บนี้ดีการันตีเรื่องเงินนะครับสามารถฝากถอนได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วยระบบฝากถอน auto ภายในห้าวิครับผมก็จะรีวิวเกมเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมเข้าไปเล่นด้วยล่ะครับเกมชื่อ Giant Shark นะครับอ้าวก็อย่าลืมเข้าไปเล่นด้วยนะครับผมรีวิวเกมเพียงเท่านี้ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ฝากเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมกันอีกครั้งนะครับกราบสวัสดีครับบ๊ายบาย
El amor no se elige, te elige. Un día te das cuenta que no soportas vivir sin ella.